สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่คือก้ามะเขือนะคะนี่ ใหญ่มากแล้วยังไม่มีเวลาเอาไปลงล้อยางเลยค่ะนู่นนะ เดี๋ยวต้องเอาไปลงล้อยางแล้วค่ะ ใหญ่ เดี๋ยวใหญ่เกินไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมมะเขือเปราะค่ะ จากที่เพาะเอาไว้ในถุงตอนนี้ ย้ายลงมาใส่ล้อยางแล้วนะคะ ออกดอกแล้วค่ะเนี่ย แต่แขนง ออกดอกแล้ว จะได้กินลูกแล้ว นี่แขนงเต็มเลย ยังไม่ได้เอาใบล่างออกนะคะ เริ่มออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่ล้อยางละสองต้นค่ะเพื่อนๆ ยางเนี้ยออกดอกแล้ว นี่ดอกเยอะเลย ปลูกกินเองสักทีค่ะ ซื้อกินตลอดเลย นี่ คราวนี้ไม่ต้องซื้อมะเขือเปราะแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเริ่มออกดอกแล้ว ดอกนี้ดอกตัวผู้แต่ดอกฝั่งโน้น ดอกตัวเมีย ดอกนี้ดอกตัวเมียค่ะ เนี่ยแขนงเยอะแยะเลย ยังไม่ได้เอาใบใหญ่ๆข้างล่างออกเลยค่ะเพื่อนๆ ปลูกในล้อยางนะคะเพื่อนๆดูแต่แขนงเต็มเลย งามมากๆเลยดู ฝั่งโน้น ฝั่งนี้มีอยู่สามล้อยาง แต่ฝั่งโน้นมีหลายล้อยาง เดี๋ยวพาไปชมค่ะ ปลูกกินเองไม่ต้องซื้อนะคะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้มีห้าหกเจ็ดยางค่ะเพื่อนๆ ยาวไปโน้น เริ่มออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ จะได้กินแล้วค่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีแดด ฝั่งโน้นแดดบัง นี่ค่ะ แตกแขนง แล้วก็มีดอก ตรงเนี้ยเหมือนหนอน หนอนมาม้วนใบแล้ว หนอนมาม้วนใบค่ะ อันนี้ใบพุน <laughs> นี่ไงตัวแมลง แมลง เหมือนเต่าเลย ไม่รู้แมลงอะไร อุ้ย ตัวนี้เหมือนยุงยักษ์เลย ยุงยักษ์หรือเปล่า กำลังออกดอกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะได้กินแล้ว ฝั่งนี้แดดแรง ตอนนี้ก็ดอกบานแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ พวงเนี่ยมีดอกตัวเมียอยู่ สองสามดอก ใกล้ได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีแดดแล้ว ปลูกกินเองนะคะเพื่อนๆไม่ต้องซื้อค่ะ ปกติก็ซื้อกินตลอดเลยมะเขือเปราะ ตอนนี้ปลูกเองแล้ว <laughs> เมื่อก่อนปลูกแล้วมันไม่ค่อยได้ผล ตัวแมลงชอบมา รอบนี้เดี๋ยวต้องตัดใบออกเยอะๆหน่อย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ